กุ้งหมกหลาย
บาทแรกเฮ้ยน้อง
โอ้
โอ้
มีหอดแมงตับเต่าหน่อยๆก็มีเนาะ
เยอะ
บาทแรกของเราป๊าดกุ้งล้วนๆเลย
คุณเหรอ หัวกระตุ้ย
มา
มาหมกหลายคุณเหรอ
เยอะมาก
รวมได้เป็นกำเลยเนาะ
โอ้ มาเอา คุบใส่คุสวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วด้วยจ้าพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นครั้งแรก <laughs> ครั้งแรกที่สิมาทดสอบอันนี้จ้ะ แย่งเนาะพี่ฟิล์มเนาะแย่งส่งตรงมาจากนครพนมด้วยสายแมติกส่งมาให้เนาะยังไม่ได้ทดลองเลยจักมือนึง
ครับ วันนี้แหละมาทดลอง
<laughs> มือนี้ก็เลยว่าสิมาทดลองเบิ่งนะจ๊ะพี่น้องนี่เลยมันไผจำได้แน่ นี่จ้ะบ่อยาวๆนี่โคงยาวๆนี่ แม่ติ๊กเคยพามาสอนอยู่จ้ะน้องอิ๋วก็เลยมาส่องเบิ่งว่าสิมีอย่างแน่เนาะพี่ฟิล์มเนาะ
แม่น
ไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาอุปกรณ์พร้อมคนพร้อมลุยเลยจ้า
คนพร้อมแล้วครับ
ไปบ่ได้
โอ้ ขี้ต้ม
อ๋อไปยากครับ
อ๋อขี้ต้ม
ไปดูสิ
ไป
มี เอาคือเลย ป๊า ป๊า
อ๋อ
กุ้งเต็มเลย
หัวตัวบักใหญ่
ไปไปขึ้นไปขึ้นไป
สวัสดีจ้า
ตากล้องของเฮาเด้อจ้าวันเสาร์อาทิตย์ละมาเล่นน้ำมาเบิ่งบาทแรก
ป๊าด
ป๊า
กุ้งบักหลาย
ดบาทแรกเฮ้ยน้อง
โอ้
โอ้
มีหอดแมงตับเต่าหน่อยๆก็มีเนาะ
เยอะ
บาทแรกของเราป๊าดกุ้งล้วนๆเลย
คุณเหรอ หัวกระตุ้ย
มา เลือกเลยจ้ะเอาเลยเอาเลย
เนี่ย
นี่จ้ะ
กินก้อยกุ้งแน่
ป๊าดหัวตัวบักใหญ่
<laughs> พี่ฟิล์มหัวก็เริ่มมีเนาะ
แม่นครับ
มีจนไปละจ้ะง่วงหัวเมื่อกี้นี่เห็นแต่เป็นโตเป็นโดดต้องเอาเลือกขี้เหงื่อออกแล้วก็ฮวบเอาเลยฮวบเอาเลย
แม่น ป๊าด
จะได้เบิดไวๆ
แม่จ้ะ เลือกง่ายๆเดี๋ยวเราไปเลือกอยู่เฮือนก็ได้
โอ้
ได้กุ้งเต้นไปก้อยแล้วน้องมะนาว
แม่น ป๊าด บาทแรกเนาะได้บักหลาย
บาทแรกหลายคักจ้ะ ตาอ่อน
ขี้ง่า ป๊าด
เยอะมาก
เลือกขี้เหงื่อออกก่อนด้วยจ้ะพูดจริงๆขี้เหงื่อมีบ่หลายเลยนี่มีแต่
แม่น
กุ้งล้วนๆเลย
ดู
ได้ละถ้วยหนึงอันนี้
แม่น
ได้ก้อยแล้ววันนี้
บาทละถ้วยเลยป๊า
<laughs>
ด
มาหมกหลาย
เยอะมาก
รวมได้เป็นกำเลยเนาะ
โอ้ มาเอา ฮุบใส่คุเลย ไปเลือกอยู่เฮือนเฮา
บ่ห่วงเลย
เอาน้องออกเลย เอาพี่ฟิล์ม
ครับ
ฮุบใส่คุเลยจ้ะ เตรียมมาเรียบร้อย เนาะ โอ้
โอ้ย
ย คักหลาย บาทแรกกระจวดคัก
นี่บ่คันได้เบิดอยู่บ่คันได้เบิด
ยังอีกยังอีกเอาให้เบิด บ่เป็นหยังเดี๋ยวเราค่อยเก็บงาน
ป๊าด
นี่จ้ะ เก็บกัน
โอ้ยบ่คันได้เบิด
ยังเต็มอันเนี้ยอยู่
โอ้ยยังตั้งหลายเลย
บักหลาย โอ้
ค่อยเก็บงานเอาก็ได้นี่ค่อยๆเก็บเอาทีละตัวก็ได้
แม่นครับ
บาทแรกอึ้งขนาดนี้
หลายครับ
นี่จ้ะ เลือกน้องนาวเลือก ได้แล้วนะ จวดคัก
เด็ก
โอ้ยผม
ไปวันนี้ ไปรุ่นกันบาทต่อไปนะจ๊ะพี่น้องจีจี้กับมาพร้อม มาเล่นเล่นจ้ะ โอ้โห หาแล้ว ฮะ โอ้ เป็นไดเนาะบาดนี้
เอา ขึ้นขึ้นขึ้น
ฮะ ไหนเบิ่งก่อน ป๊าดบาดใดก็ได้เนาะ
แม่น
หลายคือเก่า ป๊าดกุ้งไปสาเลยแต่เมื่อรอบนี้เพิ่นสิคลายๆเลย
โอ้
ไปขึ้นไป
อยู่หน้ากล้องมันสิสั่นๆเลย
บาทต่อไป โอ้ยพ่อแม่พี่น้องจ้าบาทใดก็ได้ กุ้งเป็นสาเลย
บักหลาย
ส่วนใหญ่สิเป็นกุ้งนะจ๊ะ อ่ะ เหมือนเดิมเลย เลือกขี้เหนียวออกก่อนจ้ะ บาทใดก็ได้พ่อแม่พี่น้อง มีแต่บาทจวดๆนี่จ้ะ โอ้ยเป็นสาเลยเนาะ
แม่น บักหลาย
หลายครับ
ทั้งกุ้งทั้งหัว
หวกก็มีถ้าได้หวกตัวใหญ่ใหญ่
แม่น หัวน่ะบ่หลายพอเนาะ
เลือกเคลียร์ออกกันจ้ะ2 บาท จวดครับ
สองบาทลินเอามืออยู่เด้นี่ <laughs> มาเลยมาเลย
ในขณะที่คนอื่นกำลังทำความ
หมูเลือกกุ้งอยู่จ้ะ ไปถ่ายอยู่รถเหรอ
เพิ่นสิเมื่อเพิ่นอยากเมื่อแล้ว
อยากเมื่อ
เมื่อยเลยตัวเพิ่นเนาะ
<laughs> มาเบิ่งมาเบิ่งเลือกแล้วล่ะจ้ะ เลือกคร่าวๆกันก่อน
นี่
บาทที่2ของเฮาอันนี้ โอ้ยไปฟิล์มเป็นฝาคือเก่าจ้ะ
ก้อน โดด โดดได้เลย
เอาขี้ตมนี่เอาก่อนเด้อมีขี้ตมเป็นก้อนอยู่
<laughs> ปิดก่อนด้วย
<laughs> สิเอาขี้ตมเมื่อจ้ะ เลือกคร่าวๆก่อนจ้ะพี่น้องเดี๋ยวไปเลือกอยู่เฮือนเฮาต่อ อ่ะพี่ฟิล์ม คือเก่า หุบใส่กะละมังถังเฮาเลย อ่ะน้ำนะ โอ้หุบใส่เด้ บาดใดก็เนาะ
นี่
หาอยู่หากินบ้านๆเฮาเลยจ้ะพี่น้องบ่ได้มาสอนนานมากอยู่นี่ มานี่ก็โอ้ยหลายคัก
หัวตรงตัวแบบนี้โดด
หัวไปสังสิมาโดด <laughs> มันเป็นลูกกบเหรอบ่สันเป็นลูกใหญ่เหรอบ่สัน <laughs> หวกตัวบักใหญ่โดดพุ่นเนาะ อ๋อหวกมีขาบ่
มีน
อ๋อที่เพิ่นมีขาเนาะ
หัวมีขา โอเค
ไป อีกจักบาท2 บาทเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะได้บักหลาย
มีน
จ้ะ
ครึ่งคุแล้ว
โอ้แม่แน่น้องมะนาวปะปะ ลุ้นกันบาทต่อไปจ้ะ อันนี้ก็บ่ค่อยไกลเฮือนเนาะพี่ฟิล์มเนาะ
นี่
ห่างบ่พอ500 เมตรได้บ่เนาะจ้ะจากเฮือนเฮาเนาะ
ประมาณ600-700ครับ
เนาะ
600-700
ลุ้นกันบาทต่อไปจ้า รอบนี้เฮาสิอันลากไปแล้วก็ลากกลับเด้อจ้ะพี่น้องรอบนี้สิเป็นไปกลับ 2รอบแม่นมาลุ้นกันว่าสิได้หน่อยได้หลายปานใดเนาะจ้า
ทีเดียวเลย ครับ
มา
ให้ใส่นิ้วไปเลย โอ้โห คิดถึง ไปไปไป ไปเลย
โอ้ย สิบ่แทง ฮะ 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 จับเสือกัน ฮะมาเบิ่ง
อ๋อ
โอ้
มีแต่หญ้าแท้ละบัดนี้
โอ้ยหอบเลยจ้ะ โอ้ บาดนี้อยากเจือจางเนาะเฮ้ยไม่ยังนี่ ป๊าดห่วงใหญ่ <laughs> นี่จ้ะ มีขา มีแขนเลยอีหลี ห่วงกระโดดได้แบบพี่ฟิล์มว่าอีหลี
หายใจก่อนเด้อ
<laughs> ไป ขึ้นไปเบิ่งผลงานกันจ้ะ มาเบิ่งกันจ้ะ ป๊าดแบบนี้คือมีแต่ขี้เหงื่อนะจ้ะ
นี่นะนี่หลายถึงโอ้ย
<laughs> กบน้อยพี่ฟิล์ม
นี่ดิ
เด็กกบน้อย
กบน้อยก็มีแสดงว่ามีกบใหญ่เด้เนาะ
นี่จ้ะ กบอีหลีได้นี่ ลูกกบเลยอะ เอาอยู่บ่กบ
ปล่อยไปเถอะ
ปล่อยเพิ่นใหญ่ซะเดี๋ยวเขา
เนาะ รอบหน้าเขาค่อยมาเอาเนาะ
เพราะว่าด้ามโต นี่จะห่วงตัว บ่หลาย เลือกขี้เหงื่อเอาคือเก่า อันนี้แมงตับเต่านี่จ้ะแต่ว่าตัวน้อย เลือกเลือกเลือก บาทใดกระตุ้ยสะออน
หลายคัก
หลายทุกบาท บาทแรกค่ะสุดยอดเลยน้องอิ๋ว <laughs>
แม่น
เดี๋ยว
บาทสองบาทสามก็จางลงเนาะ
แม่จ้ะอันนี้เพิ่นเป็นแบบฝนหากระมาเดี๋ยวพี่ฟิล์ม ต้องรอให้น้ำเพิ่นขังอีกจักหน่อยฝนมาเยอะๆอีกจักหน่อยหวกบัดนี้จ้ะ
จังสิหลายเนาะบัดนี้เนาะ
หวกหลายหลาย น้องอิ๋วเคยมาสอนน้ำแม่ติ๊กจ้ะ บาทใดก็หลายคือเก่า เลือกขี้ฝุ่นคร่าวๆก่อนแล้วจะมาเบิ่งกันอีกนะจ้ะ รอบนี้ก็สิได้เลือกเอาจ้ะให้พี่น้องเพราะว่า ขี้เหงื่อหลายโพด
มีหลายโพด
กุ้งบ่ค่อยหลายสู่ขี้เหงื่อละรอบนี้ จ้ะ สิได้เลือกเอา กุ้งล้วนๆ เลือกใส่คุใส่กระถางเขาคือเก่าเอาพี่เลือกใส่
ครับ อ๋อโดยเฮ็ดถึงเบิด
นี่จ้ะ ก้อยกุ้งเต้นนะจ๊ะให้พี่น้องเมนูอย่างดีเนาะ คอมเมนต์บอกน้องอิ๋วด้วยจ้ะหาอยู่หากินยามแลงนะจ๊ะ วัยรุ่นยุคใหม่ ส่อนกุ้ง <laughs> ส่อนกุ้งหาอยู่หากินยามแลงจ้ะ อ่ะเดี๋ยวน้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มช่วยกันเลือกก่อนนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งผลงานกันอีกทีอยู่บ้านนะจ๊ะเพราะว่าพอแล้วเนาะ
แม่นครับ
พออยากพอกินจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาแต่พออยากพอกินเลือกขี้ฝุ่นขี้เหงื่อคร่าวๆเดี๋ยวเราไปเลือกกันอยู่เฮือนต่อเนาะไป นะจ๊ะเลือกกันคร่าวๆนี่จ้ะเดี๋ยวค่อยไปเลือกกันต่ออยู่เฮือน3 บาทเท่านั้นพ่อแม่พี่น้องจ๋า โอ้ย2 บาทแรกไปกลับ บาทสุดท้ายทั้งไปและก็ทั้งกลับนะจ๊ะ ได้อยู่ พอกินเลย เยอะมาก ไปนี้ไปเจอกันอยู่บ้านไปเลือกซอยกันนะจ้า กลับมาฮอดบ้านแล้วจ้ามาซอยกันเลือก น้องมะนาวมาเล่นน้ำด้วยจ้ะเพื่อนพี่น้องวันเสาร์อาทิตย์เนาะเดี๋ยวมื้ออื่นก็กลับบ้านแล้วจ้าไปโรงเรียนต่อ ปิดเทอมจังมาอยู่ยาวเด้ออยากมาอยู่บ่ เลือกคร่าวๆก่อนจ้ะเดี๋ยวค่อยเลือกกันต่อ เลือกหลายรอบอยู่ดอกเนาะ
เพิ่นพอเอาออกมานี่ก็หลายเติบอยู่เนาะนี่
หลายค่ะ3 บาทเอง อยู่นี่หาบ่มีผิดหวังแต่ว่าพี่ฟิล์มเพิ่นหลายแต่ใด หลายแต่ใดไปยามใดก็อู้หลาย ไปยามใดก็ได้มาเป็นกระคุกระถังตลอดจ้ะ เลือกคร่าวๆก่อนจ้ะพี่น้อง เต็มเบิด ซอยกันเลือกแป๊บเดียว โตใสใสเนาะพี่ฟิล์ม
แม่น
โตใสหน่ากินเลย
<laughs> เฮ็ดเมนูหยังกินดีน้อ
เอาไว้ก้อยกุ้งเต้นนะจ๊ะพี่น้องหรือว่าใครมีเมนูอย่างแนะนำก็แนะนำมาหน่อยเด้อ มีเอ็ดอย่างกิน เมนูกุ้งฝอยเฮา หลายคักจ้ะ
อืม
เมื่อกี้นี้ยายถามว่าน้องอิ๋วเอามาแต่ใส่เอาไข่มดแดงมาจากไสเพิ่นว่า <laughs> เห็นน้องอิ๋วนั่งเลือก
<laughs> แม่น
เบิ่งคร่าวๆเหมือนมดแดงเพิ่นว่า
เพิ่นนึกว่ามดแดงเนาะ
<laughs> น้องอิ๋วว่ากุ้งฝอย นี่จ้ะ เลือกคร่าวๆก่อน นี่จ้ะผลงานทั้งหมดของเราวันนี้ได้หลายอยู่ด้วยจ้ะนี่ อยู่บ่มีตะกร้าจ้ะเอาฝาซีน้อยมาใส่ฝนตกแล้วจ้ะตอนนี้ก็ได้เนาะ
แม่นครับ
<laughs> นี่จ้ะเดี๋ยวน้องอิ๋วก็สิเลือกให้สะอาดแล้วจังพาพี่น้องทำเมนูแต่ว่าคลิปนี้ก็ไม่ได้ทำเมนูให้เบิ่งดอกเด้อจ้ะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ต้องขอลาพี่น้องไปสำนี้ก่อนกันละกันเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ฝนตกแล้วพี่ฟิล์มถ่ายพี่น้องเบิ่ง